สวัสดีครับ พบกับผมรายการ โมโตจีพี อัปเดต นะครับ รายการที่จะหยิบยกเอาข่าวสารในวงการ โมโตจีพี และประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จาก โมโตจีพี อัปเดต และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน โมโตจีพี อัปเดต กันด้วยนะครับ และประเด็นของเราในวันนี้นะครับก็คือ โมบิลิลี่ นะครับกับเก้าอี้ที่สั่นคลอนของเขานะครับ โดยลินจาวิสนะครับหัวหน้าทีมของ Yamaha MotoGP กล่าวว่า Yamaha จำเป็นต้องชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของฟรังโก โมบิลิลี่นะครับในช่วงพักครึ่งแรกของฤดูกาลนี้นะครับ แต่จะยืนยันว่าไม่มีเส้นตาย รองแชมป์ปี 2020 นะครับ ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันให้รักษาที่นั่ง Yamaha ทีมโรงงานของเขานะครับ หลังจากที่ทนกับฤดูกาลที่ยากลำบากนะครับในปี 2022 และเป็นฤดูกาลที่ตกต่ำอย่างมากนะครับจนถึงปีนี้ หลังจากการแข่งขันที่ผ่านมานะครับในอาร์เจนตินานะครับฟรังโก โมบิลิลี่นะครับจบการแข่งขันในอันดับที่ 4 อนาคตของโมบิลิลี่ใน Yamaha นะครับก็ถูกตั้งคำถามอีกครั้ง เมื่อ Yamaha MotoGP นะครับได้นำแชมป์ World Superbike นะครับอย่างโทปาร์ค ลาสกาดิโอกูนะครับขึ้นมาทดสอบ M1 ในการทดสอบส่วนตัวที่เฮเรส ในช่วงสุดสัปดาห์ของอเมริกันกลางปีนะครับลินจาวิสบอกกับ World Feed ของ MotoGP ว่า Yamaha ต้องการที่จะใช้งานกับโมบิลิลี่ต่อไปและกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับวาเลนติโน รอสซี่นะครับเพื่อพยายามช่วยอดีตผู้ชนะในการแข่งขันถึง 3 สนามนะครับปรับปรุงฟอร์มของเขาเมื่อถูกถามว่ามีการพูดคุยระหว่าง Yamaha และโมบิลิลี่หรือไม่ลินจาวิสตอบว่าผมบอกอะไรคุณไม่ได้จริงๆนะครับเราติดต่อกับผู้จัดการทุกคนในทีมเสมอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสัญญาและออปชั่นเป็นอย่างไรแต่สิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกของเราคือแฟรงกี้และเรากำลังติดต่อกับวาเลนติโน รอสซี่ด้วยตัวเองฉันใช้เวลาคุยกับเขามากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก่อนงานอเมริกันกลางปีและเขาพูดว่าเขาจะพยายามช่วยแฟรงกี้หนึ่งในลูกศิษย์ลูกหานะครับของสถาบัน VR46 นะครับจะพยายามช่วยแฟรงกี้ในสิ่งที่เขาทำได้ในอาร์เจนตินาแค่นั้นแหละนั่นคือทั้งหมดที่เขาต้องทำเพื่อให้มีความรวดเร็วดังนั้นผมคิดว่าเขามีความสามารถและเราจะมุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น ผมคิดว่าสำหรับทุกๆคนเราต้องมีความชัดเจนก่อนช่วงพักร้อน เพราะถ้าแฟรงกี้ไปได้สามารถไปต่อกับเราได้ เราก็จะยืนยันอีกครั้ง แต่ถ้าแฟรงกี้ไปไม่ได้จริงๆนะครับ เขาก็จะเป็นต้องรู้ เพราะเขาก็ต้องหาทีมใหม่นะครับ และเราก็ต้องมองหาใครสักคนเพื่อเข้ามาแทนนะครับ แม้จะมีการทดสอบ M1 กับ รัสกาดิโอกลูนะครับ ซึ่งแสดงความเจตจำนงที่จะลงแข่งใน MotoGP สักสนามหนึ่งนะครับ ลินจาวิทแนะนำว่าทอปาร์คไม่ใช่อันดับต้นๆของรายการที่จะมาแทนโมบิลิลี่ได้ เนื่องจากยามาฮ่า ยังคงมีรถแข่งเพียง2กริดนะครับในปีหน้า ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมจะบอกกับพวกเราก็คือ เรามีที่ว่างหรือเปล่า เพราะตามหลักการแล้วเรามีรถแข่งเพียง2คันบนกิจ ผมคิดว่ามันยากสำหรับเราที่จะได้ทีมโรงงานในกริดในปีหน้า เรามีเพียงนักแข่ง2คนเท่านั้น และทั้ง2คนนั้น เราต้องการคนที่จะวิ่งเร็วได้ทันที และบางทีทอปรักอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับรถแข่งนะครับที่นาน ดังนั้นแล้ว ผมจะบอกว่า เรายังไม่รู้ มันยังเร็วเกินไปที่จะพูดว่าถ้าเราต้องเลือกทอปรักนะครับ เขาต้องใช้เวลาในการปรับเนื้อปรับตัวนะครับในการขี่ M1 ใน MotoGP ที่นานขึ้นอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เราก็กำลังให้เวลากับแฟรงกี้อยู่นะครับ และถ้าแฟรงกี้ไปไม่ไหวจริงๆ เราก็จะได้เห็นกัน เมื่อลินจาวิทนะครับถูกถามว่าฮอเก้มาตินจากพราแม็กดูคติ เป็นตัวเลือกท่ามกลางข่าวลืออันหนาหูว่า นักบิดชาวสเปนอาจจะเปลี่ยนทีมหรือไม่ ลินจาวิทตอบว่าเขาเก่งมาก แต่มีนักแข่งเก่งๆอยู่มากมาย และอาจจะเป็นบางคนจากกริดใน MotoGP คุณอาจจะพิจารณาใครก็ได้นะครับจาก Moto2 นั่นน่าจะเป็นการเดิมพันจากบุคคลภายนอกนะครับนอกเหนือจาก นักแข่งใน MotoGP แต่ฉันไม่ต้องการระบุชื่อในขั้นตอนนี้ เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการคาดเดาเท่านั้น และลำดับความสำคัญที่สุดของเราในตอนนี้ก็คือแฟรงกี้นะครับ และก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับประเด็นของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ